เค ผมก็เข้าใจนะว่ามุมมองเขาคืออะไร ความต้องการเขาคืออะไร คือเขาก็เป็นคนหนึ่งที่ทำงานมาตลอดชีวิต ตอนนี้เกษียณละ ก็ไม่อยากเข้าออกโรงพยาบาล แต่ผมก็เชื่อว่าเขาไปหาหมอมาหลายท่านนะ ซึ่ง เหมือนกับ เขาก็ไม่โอเค เพราะว่า หมอทุกท่านก็คงอยากให้เขาเลิกบุหรี่ แต่เขาเหมือนเขาก็แอนตี้นะ อย่างนี้ แต่ว่าพอมาเจอสิ่งที่ เบื้องต้นผมก็ซักประวัติเขาว่าอย่างเงี้ย อย่างที่บอกว่าเออมีปัจจัยเสริมอย่างอื่นไหม เท่าที่ดูก็ไม่ค่อยมีนะครับ หลักๆคงเป็นบุหรี่เนี่ยแหละนะครับ ตรวจร่างกายเนี่ยยกเสื้อขึ้นเนี่ย โอ้โห คุณลุงนี่คือแบบ ปอดนี่โป่งไปเลย ตรวจเลือดเบื้องต้นก็ยังไม่มีอะไรนะครับ แต่เอ็กซเรย์เนี่ยเป็นลักษณะโป่งพองเรียบร้อยไปแล้ว แต่ยังโชคดีนะฮะ เอ็กซเรย์เนี่ยไม่เห็นก้อนนะฮะ ไม่เห็นทรายของวัณโรคอะไร ก็เลยให้เขาไปทำ ซี ที สแกนแบบ แบบ low dose ใช้รังสีต่ำเพื่อคัดกรองมะเร็ง ซึ่งก็ไม่เจอจุดที่ มีความเสี่ยงของมะเร็ง แต่เจอว่ามีถุงลมโป่งพองเยอะมาก เป่าสมรรถภาพปอดเนี่ยของคุณพ่อเป็นระยะสุดท้ายละ คือแบบแย่มากอะไรเงี้ย ก็เราก็มากำหนดกัน สุดท้ายก็วินิจฉัยว่าเขาเป็นถุงลมโป่งพองระยะ สี่นะฮะ เพราะว่าเขาเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยมาก ผมก็กำหนดกับเขาว่าเอาอย่างนี้นะครับ ถ้าคุณพ่อหยุดบุหรี่ได้สามปี สมรรถภาพพ่ออาจจะกลับมา ดีขึ้นกว่าเดิม อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ดีขึ้นแน่ๆนะครับ แต่ถ้าเขาไม่หยุดเขาต้องเข้าออกโรงพยาบาลแน่ๆ เพราะว่ายาที่ให้มันก็ช่วยได้แค่ระดับหนึ่ง ตราบใดที่เขายังสูบบุหรี่อยู่ เขาเข้าออกโรงพยาบาลแน่ๆ แล้วมันก็อาจจะไม่ตอบโจทย์ในสิ่งที่เขาต้องการ ผมก็ไม่ได้อะไรก็ให้เขาไปคิดเองว่ามันเป้าเขาอะกับวิธีที่เขาเลือกมันคงไม่แมทช์กัน ผมก็บอกเขาว่าถ้าเขาคิดว่าเขาหยุดไม่ได้ หรือไม่ตัดสินใจที่จะหยุด ผมก็คงช่วยอะไรเขาไม่ได้จริงๆ เขาอาจจะเปลี่ยนหมอต่อไปเรื่อยๆ เมื่อไหร่ที่ ที่แพทย์สงสัยว่าคุณเป็นถุงลมโป่งพอง สิ่งที่เขาจะช่วยคุณก็คือ หนึ่ง พิสูจน์ให้ได้ว่าคุณเป็นถุงลมโป่งพอง นะครับ สอง วางว่า ถ้าเป็นจริงเนี่ยเป็นระยะไหน A B C D อะไรประมาณนี้นะครับ สาม ก็จะดูว่าจะเลือกยาอะไรเหมาะสมที่สุด กับเกณฑ์ที่คุณเป็น สี่ ก็คือวางแผนการป้องกันแล้วก็ส่งเสริมสุขภาพในระยะยาว นะฮะ อันดับแรกเลยคือการกำหนดเป้าหมายก่อน อย่างที่ผมบอกโรคถุงลมโป่งพองเราไม่ได้กำหนดเป้าหมายให้หายขาดนะครับ แต่ว่าเป้าหมายหลักในการรักษาคนไข้กลุ่มนี้คือทำยังไงไม่ให้สมรรถภาพปอดทรุดลงเร็ว ทำให้คนไข้มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะฮะ แล้วก็ทำยังไงให้คนไข้เนี่ย ไม่มีโรคแทรกซ้อนเพิ่มขึ้นมา แพทย์ก็จะซักประวัติก่อนว่านอกเหนือจากสูบบุหรี่เนี่ยมีปัจจัยอื่นไหมที่ทำให้ปอดเราเนี่ยภูมิต้านทานไม่ค่อยดี เช่นมีประวัติติดเชื้อ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในปอดนะฮะ การติดเชื้อตั้งแต่เด็กนะฮะ หรือกรรมพันธุ์ในบ้านนะครับ สองคือประวัติอาชีพที่ผ่านมานะฮะสามคือมีการใช้ยากดภูมิอะไรไหมนะครับ ทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่การตรวจร่างกาย ในคนไข้ที่เป็นเยอะๆเนี่ยเพียงแค่ยกเสื้อดูเราก็พอเห็นละนะฮะ ตรวจร่างกายก็ดูดูดูลูกกระเดือกดูซิว่าลูกกระเดือกเนี่ยชิดกับทรวงอกไหมถ้ายิ่งถ้าปอดป่องมากแล้วก็ลูกกระเดือกยิ่งชิดเนี่ยโอ้โอกาสเป็นถุงลมโป่งพองเยอะมากนะฮะดูตั้งแต่กล้ามเนื้อคอว่ามีกล้ามเนื้อคอหนาไหมกล้ามเนื้อต้นแขนลีบไหมนิ้วเป็นยังไงนิ้วปุ้มไหมนะครับ ดูกล้ามเนื้อทรวงอกเป็นยังไงฟีบไปยังกล้ามเนื้อต้นขาเป็นยังไงฟีบหรือเปล่า ต่อไปก็ดู หัวใจมีสัญญาณเตือนของหัวใจโตไหมสัญญาณเตือนของลิ้นหัวใจรั่วไหมนะฮะต่อไปก็ดูต่อมน้ำเหลืองคำต่อมน้ำเหลืองดูมีต่อมน้ำเหลืองโตไหมนะครับตับม้ามโตไหมมีสัญลักษณ์ของมะเร็งหรือเปล่าจากการตรวจร่างกายนะครับ เมื่อตรวจร่างกายเสร็จ step ต่อไปก็คือการวินิจฉัย ถุงลมโป่งพองแพทย์ก็จะส่งไปตรวจสมรรถภาพปอด การตรวจสมรรถภาพปอดก็จะมีแนวทางนะคนไข้ต้องหยุดยายังไงต้องงดน้ำงดอาหารยังไงแล้วก็เช็คว่ามีข้อห้ามไหมว่าโอเคข้อห้ามอะไรที่ห้ามเป่านะครับถ้าผ่านขั้นตอนนี้ก็จะนำไปสู่คนไข้เป่าสมรรถภาพปอด คนไข้ก็จะนั่งแล้วก็เป่านะฮะเป่าสามรอบนะฮะก็มีการใช้ยาขยายหลอดลมแล้วก็เป่าซ้ำอีกสุดท้ายก็จะปริ้นออกมาเป็นกระดาษที่เต็มไปด้วยตัวเลขนะฮะแล้วก็มีรูป ตรงนี้แพทย์เขาจะดูละว่าเหมือนถุงลมโป่งพองจากตัวเลขหรือไม่ถ้าเหมือนเป็นมากเป็นน้อยนะตัวเลขก็จะมาจัดลำดับเป็นตั้งแต่ mild ธรรมดาหรือจน severe very severe นะฮะคือเป็นมากนะฮะ ทั้งหมดนี้เนี่ย บวกกับการซักประวัติคุณภาพชีวิตการเหนื่อยอะไรเงี้ยแพทย์เขาก็จะจัดลำดับว่าเราเป็นถุงลมโป่งพองจริงแล้วอยู่ในกรุ๊ปไหนแล้วก็เกรดไหน นะ รุนแรงแค่ไหน สุดท้ายก็นำไปสู่การเลือกยานะ วัณโรคคัดกรองมะเร็งนะฮะก็คืออาจจะเริ่มต้นด้วยการเอ็กซเรย์ปอดนะครับถ้าเอ็กซเรย์ปอดไม่มีลักษณะก้อนไม่มีจุดปื้นหรือไม่มีแผลอะไรบางอย่างก็ผ่านแต่ถ้ามีแพทย์เขาก็จะแนะนำเราว่า เหมือนอะไรแล้วต้องทำอะไรต่อนะฮะแน่นอนนะฮะ ปัจจุบัน มียาที่ดีขึ้นเมื่อเทียบกับสมัยก่อนสิบปีก่อนนะฮะแล้วก็ปัจจุบันทิศทางการใช้ยาก็ไม่ค่อยใช้สเตียรอยด์ละเน้นแค่ยาขยายหลอดลมแต่เป็นยาขยายหลอดลมชนิดออกฤทธิ์นานนะฮะแปลว่าสูตรหนึ่งครั้งออกฤทธิ์ได้นาน สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมฮะ นั้นทิศทางการรักษาก็จะเปลี่ยนไป ก็จะมียากินบ้างในบางคนนะฮะถ้ามีเสมหะเยอะแพทย์ก็อาจจะเพิ่มยาละลายเสมหะให้เรานี่คือแนวทางการรักษา เป้าในการรักษาคนไข้ถุงลมโป่งพองเนี่ยอันดับแรกเลยอย่างที่ผมบอกคัดกรองก่อนว่ามีโรคอื่นแทรกซ้อนไหมโรคหัวใจ วัณโรค มะเร็งปอด โรคซึมเศร้า โรควิตกกังวลนะฮะ โรคกระดูกพรุน พอคัดกรองเสร็จ step ต่อไปก็คือ สอนวิธีการใช้ยานะฮะ สูดให้ถูกวิธี อันนี้ย้ำนะครับ สูดให้ถูกวิธี เพราะว่าสูดไม่ถูกวิธีก็เปรียบเสมือนไม่ค่อยได้ใช้ยาเลย งั้นหลายคนก็จะพลาดโดยการสูดไม่ถูกวิธีนะฮะ งั้นก็เช็คให้เรียบร้อยว่าเราได้รับยาแล้ว แล้วก็เราสูดถูกวิธีแล้วนะฮะ อันดับต่อไปก็คือการป้องกัน อันนี้สำคัญมากๆนะฮะ การป้องกันที่แพทย์จะช่วยคุณก็คือวางแผนว่าอายุนี้ ต้องใช้วัคซีนอะไรบ้าง วัคซีนในปอดก็ส่วนใหญ่ก็จะมีประมาณสองวัคซีนนี่แหละฮะ ไข้หวัดใหญ่แล้วก็ ปอดติดเชื้อนะฮะ ก็ลองคุยกับแพทย์ท่านดูนะฮะ ไข้หวัดใหญ่ผมก็พูดในคลิปที่ผ่านๆมาแล้ว ก็ลองไปฟังดูนะครับ ฉีดปีละเข็ม ลองไปดูสิครับความเชื่อนะฮะ ผิดๆเกี่ยวกับวัคซีนที่เรามักจะเชื่อกัน ลองไปนั่งฟังดูนะครับ ฉีดนะครับ ต้องฉีด อ่ะ step ต่อไป การเลิกบุหรี่ อันนี้สำคัญ หลายคนเนี่ย ยังคิดว่าถอยบุหรี่ ถอยวันละนิดวันละหน่อย อันนี้ผมส่วนตัวผมคิดว่าไม่มีประโยชน์นะครับ ถ้าเรามาถึงจุดนี้แล้วเราต้องเลิกละนะครับ การรักษาเนี่ยถ้าใช้ยาแต่คุณยังสูบบุหรี่อยู่ จะต่อให้ลดเหลืองเหลือวันละแค่ห้ามวน สามมวน มันก็ไม่ค่อยได้ผลนะครับ ผมว่าปรึกษากับแพทย์เราว่าวางแผนยังไงให้เลิกบุหรี่ให้ได้นะฮะ ซึ่งแน่นอนฮะครอบครัวต้องช่วยช่วยกันนะครับ สุดท้ายคือการออกกำลังกายหรือทำกายภาพ อันนี้มีผลมากๆ โอกาสที่เราจะสำเร็จ คือคนไข้ที่ได้รับกายภาพนะครับ กายภาพในที่นี้ไม่ได้ไฮโซนะครับ คือกายภาพแบบเราเองก็ไปทำที่บ้านได้ พ่อแม่เราทำที่บ้านได้ แต่ว่าแผนกกายภาพจะเป็นคนแนะนำวิธีการทำกายภาพยังไงที่บ้านให้เหมาะสมกับคุณพ่อเรานะครับ แน่ๆครับการกายภาพก็ เน้นฝึกการวิธีการหายใจในช่วงที่คนไข้เหนื่อยนะ หายใจให้ให้ถูกวิธีนะฮะเขาเรียก pursed lip breathing นะฮะสองคือการออกกำลังกายต้นขาล่าง การเพิ่มมวลกล้ามเนื้อในร่างกายก็จะช่วยแบกรับภาระของปอดนะฮะ อย่าลืมนะครับ การที่เราเหนื่อย แต่ถ้าเรามีกล้ามเนื้อช่วยพยุงเนี่ย นะฮะมันก็จะช่วยแบกรับภาระของปอดได้ คนไข้คนหนึ่งที่ตัวเล็กๆไม่ค่อยมีกล้ามเนื้อ เดินขึ้นบันไดสามชั้น กับคนไข้อีกคนหนึ่งตัวเล็กๆแต่มีกล้ามเนื้อ เดินขึ้นบันไดสามชั้น คุณคิดว่าใครจะเหนื่อยมากกว่ากันล่ะ ถ้าสองคนนี้เป็นถุงลมโป่งพองทั้งคู่นะ แน่นอนจริงไหมครับ คนที่ไม่ค่อยมีกล้ามเนื้อ เพราะอะไรฮะ การมีกล้ามเนื้อมันก็ช่วยแบกรับภาระของร่างกายของหัวใจของปอดใช่ไหมครับ ก็อาหารการกินก็สำคัญนะครับ เอ่อ ก็จะเป็นหัวข้อที่เราต้องคุยกับแพทย์เราว่าอาหารประเภทไหนที่ทำให้พ่อเราเนี่ย กลับมามีกล้ามเนื้อได้มากขึ้น ลดสารอนุมูลอิสระยังไงนะฮะ เนื้อสัตว์ต้องกินประเภทไหนนะครับ นี่ก็เป็นรายละเอียดปลีกย่อยเลย ก็เขาก็กลับบ้านไปนะ ผมก็คิดว่าเขาคงไม่ หลังสองอาทิตย์เขากลับมา เขาก็บอกโอเค เขาคิดว่าเขาจะเลิก ก็สุดท้ายเขาเลิกนะฮะ สองอาทิตย์นี้เขาก็หยุดเลย หักดิบเลย จริงๆผม plan ว่าถ้าเขาจะเลิกเนี่ยผมก็จะวาง plan ให้เขาว่าเอายาช่วยไหมเอาหมากฝรั่งช่วยไหม แต่ว่าผมก็บอกเขาการเลิกที่สมบูรณ์ที่สุดคือการหักดิบ นะฮะแต่การหักดิบยังไงให้ปลอดภัยก็ค่อยมาคุยกันแต่หลายคนนะฮะผมว่าหักดิบเขารู้ตัวเขาอยู่แล้วว่าอะไรที่ทำให้เขาอยากบุคนนี้ก็หักดิบได้สำเร็จ แปลกนะฮะโดยที่เขาไม่ได้กลับมาบอกผมด้วยนะว่าเขาลำบากยังไงช่วยช่วงหักดิบแต่ก็หักดิบได้จนกระทั่งกลับมาหลังสองอาทิตย์ โอเคก็เริ่มตัดสินใจรักษาผ่านไปสามเดือนหกเดือนติดตามเป่าสมรรถภาพปอดทิศทางก็ดีขึ้นจากเดิมแย่ลงตอนนี้ก็เริ่มมาเป็นระยะกลางๆแล้วนะฮะ เอ็กซเรย์ซ้ำก็ยังไม่มี จุดหรือว่าปื้นอะไรที่ออกใหม่นะฮะคุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นเพราะว่าเขาก็เริ่มหันไปทำกายภาพออกกำลังกายมากขึ้นก็คือตามแผนนะฮะผมก็ให้เขาฉีดวัคซีนให้เรียบร้อยนะฮะ สอนโภชนาสอนกายภาพที่บ้านนะครับแล้วก็แนะนำให้หลีกเลี่ยง สุดท้ายก็ดีนะครับทิศทางก็ดีอันนี้อยู่กับผมมาได้เข้าเก้าเดือนแล้วฮะ ก็รอลุ้นกันต่อนะครับแต่เชื่อว่าเขาคงไม่กลับไปสูบบุหรี่แล้วล่ะเพราะว่าส่วนใหญ่คนที่หักดิบเลิกแล้วเกินสามเดือน หรือว่าหกเดือนเนี่ยแล้วไม่มีเหตุกระตุ้นนะไม่ค่อยกลับไปละ ก็โอเคฮะลูกๆเขาก็แฮปปี้ดีงั้นนิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า ถุงลมโป่งพองจริงๆก็เป็นเรื่องที่อยู่กับเรามานานนะครับการรักษามันไม่ใช่แค่แพทย์หรือยาที่ดีมันต้องอาศัยครอบครัวตัวผู้ป่วยเองแล้วก็อาศัยการสื่อสารที่ดีระหว่างแพทย์แล้วก็ผู้ป่วยการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็ การ กำหนดความต้องการของแต่ละฝ่ายให้ชัดเจน ดังนั้นผมขอสรุปนะฮะ เมื่อไหร่ที่เราสงสัยหรือมีหมอสงสัยว่าพ่อเราเป็นถุงลมโป่งพอง อันดับแรกวินิจฉัยให้ได้ก่อนนะฮะอันที่อันดับที่สองคือวางแผนการรักษา แผนเนี่ยไม่ใช่แค่มีแค่คุณพ่อเรานะฮะจะต้องมีครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยซึ่งอย่างที่ผมพูดไปแล้วนะฮะมันเป็นการรักษามากกว่าแค่ปอดนะครับ รักษาตั้งแต่จิตกายใจนะฮะ สังคมหลายๆอย่างนะสามคือฝึกวิธีการใช้ยาให้ถูกวิธีแล้วก็ ป้องกันตัวเองไม่ให้ติดเชื้อนะฮะวันนี้ขอคร่าวๆแค่นี้นะฮะ ผมว่าเรื่องรายละเอียดถุงลมโป่งพองทุกคนคงหาอ่านได้แต่ว่าในที่นี้ผมคงสรุปว่าภาพรวมเวลาเรารักษาถุงลมโป่งพองยังไง โอเคก็หวังว่าคงได้ประโยชน์นะครับจากคลิปนี้ ผมเชื่อว่าใครที่ดูอยู่ก็คงอยากรู้เรื่องถุงลมโป่งพองนะครับ ก็คิดว่าสงสัยอะไรก็ทิ้งข้อคำถามไว้ได้นะครับถ้าว่างก็เดี๋ยวจะเข้ามาตอบขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ